เดี๋ยววันนี้จะพามาดู Bolon รุ่น Logan นะครับ บอกเลยว่าในกล่องเนี้ยสุดมากๆ มีลูกค้าหลายคนชอบ request เข้ามาหลายคนเลย เดี๋ยวพามาดูว่าหน้าตา Bolon รุ่นนี้หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวจะ unbox ให้ดูกันนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ฮะว่าสำหรับ Bolon Eyewear เนี่ยเป็นแบรนด์ตาที่มีการดีไซน์แว่นจากฝรั่งเศสนะทำให้มีดีไซน์ที่สวยงามมากๆ แล้วก็ในปี 2021 หรือปี 2020 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ Bolon Eyewear popular มากๆเลยทีเดียวสำหรับ Chapter Optical ก็จะพามาดู Bolon Eyewear รุ่น Logan โอเคที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้ก็คือ Bolon Eyewear รุ่น Logan นะครับตัวกล่องก็จะมีความพิเศษกว่ารุ่นทั่วไปนะปกติรุ่นทั่วไปก็เป็นกล่องกระดาษธรรมดานะครับก็จะมีโลโก้สกรีนด้านหน้าแต่ว่าถ้าเป็นของ Logan เนี่ยวัสดุของเขาจะเป็น Ultra Titanium นะครับตัวกล่องแว่นก็เลยจะได้รับการดีไซน์ให้มีลักษณะเหมือนกับโลหะนะครับมุมซ้ายบนจะมีสกรีนตัวนูนนะครับ Ultra Titanium แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นโลโก้ Bolon นั่นเองนะครับ ข้างในกล่องนะครับเปิดออกมาก็จะเห็นได้ว่าข้างในเนี่ยก็จะเป็นกล่องแว่นอีกชั้นหนึ่งนะครับลักษณะดีไซน์เนี่ยก็เหมือนกับกล่องโลหะนะครับก็ให้ feeling เหมือนเรากำลังจับโลหะอยู่นั่นเองเข้ามาด้านในก็จะพบว่าแว่นตา Bolon Logan เนี่ยนะครับดีไซน์ของ Bolon Logan นะครับจะเป็นทรงเหลี่ยมคล้ายกับ Aviator นะครับปกติ Aviator มันจะเป็นทรงหยดน้ำแต่ว่ารุ่นนี้จะมีดีไซน์ที่พิเศษกว่าคือทำให้เป็นทรงเหลี่ยมแล้วก็มีสะพานแว่นก็จะเป็น double bridge นะครับสองชิ้นล่างแล้วก็บนนะครับให้ความสวยงามแล้วก็มีดีไซน์ที่โดดเด่นกว่าแว่นรุ่นอื่นๆนะครับแล้วในส่วนของ front ด้านหน้านะครับจะเป็นพลาสติกล้วนนะครับเป็นพลาสติกอะซิเตตนะแล้วก็มีการ insert โลหะไปไว้ที่ด้านหลังนะครับโลหะไทเทเนียมเนี่ยก็จะล้อไปกับตัวเฟรมของตัวแว่นนะครับรวมถึงขาแว่นด้วยเช่นเดียวกันก็ยึดเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับในส่วนของไซส์เลนส์นะครับความกว้างของเลนส์นะครับช่วงนี้นะครับก็อยู่ที่ 54 มิลนะครับส่วนตำแหน่งของ bridge ช่องว่างระหว่างแป้นจมูกเนี่ยอยู่ที่ 16 มิลนะครับขาแว่นความยาวเนี่ยอยู่ที่ยาว 148 มิลนะครับความสูงของเลนส์จะไม่มี detail บอกที่ขาแว่นนะครับเดี๋ยวเราใช้การวัดให้นะครับความสูงของเลนส์ระหว่างขอบบนสุดมาถึงขอบล่างนะครับจะอยู่ที่ 46 มิลนะครับแล้วก็ความกว้างของหน้าแว่นนะครับจากซ้ายสุดไปขวาสุดเนี่ยความยาวอยู่ที่ 135 มิลก็เป็นไซส์กลางๆนะสามารถใส่ได้ทุกวัยเลยทั้งผู้ชายและผู้หญิงสามารถใส่ใช้งานรุ่นนี้ได้นะครับนี่ก็คือ Bolon Logan ที่เรารีวิวให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเรานะฮะ www.chapter-optical.com จริงๆสามารถสั่งผ่านเว็บไซต์ได้เลยสำหรับวิดีโอนี้ไปแล้วครับ